เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และ magic moment มากมาย ทุกฉากการต่อสู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความแปลกใหม่ กับการได้เห็นปีเตอร์พาร์เกอร์เวอร์ชัน Tom Holland ปราบมือกับวายร้ายจากสไปเดอร์แมนรุ่นก่อนหน้าเขา สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการเติบโตขึ้นของปีเตอร์พาร์เกอร์มาเวลสร้างสไปเดอร์แมนให้กลายเป็นตัวละครหลักคนใหม่ของจักรวาลได้สำเร็จ เพราะทันทีที่หนังจบลง ผู้ชมจะหลงรักปีเตอร์พาร์เกอร์ฉบับนี้มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Spider-Man No Way Home หลังจากถูกเปิดเผยตัวตนต่อคนทั้งโลกนะครับปีเตอร์ปาร์เกอร์เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากดร.สเตรนจ์เพื่อขอให้เขาเนี่ยร่ายเวทมนต์ที่ทำให้คนทั้งโลกลืมครับว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นสไปเดอร์แมนแต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดและทำให้เหล่าวายร้ายจากมิติคู่ขนานมาปรากฏตัวกันมากมายครับปีเตอร์ปาร์เกอร์จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมดและก็ปกป้องทุกคนที่เขารักให้ได้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับโชคดีเหลือเกินที่ผมเนี่ยสามารถหลบ spoil ของ Spider-Man No Way Home ได้สำเร็จและก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยนอกจากตัวอย่างภาพยนตร์เท่านั้นครับแต่เพียงแค่ตัวอย่างของภาพยนตร์นั้นผมว่ามันก็มากเกินพอหรืออาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยตื่นตะลึงไปกับเรื่องราวพร้อมกับคาดเดากันไปได้มากมายนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์บ้าง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่บ่อยนักนะครับที่ภาพยนตร์สักเรื่องเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ชมในโรงภาพยนตร์มีอารมณ์ร่วมได้เหมือนกับ Spider-Man No Way Home ครับตัวภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และก็ magic moment มากมายตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนถึงฉาก end credit เลยทีเดียวนะครับรอบที่ผมรับชมเนี่ยระหว่างการรับชมผมได้ยินทั้งเสียงอื้ออึงเสียงซุบซิบเสียงปรบมือเสียงร้องไห้และก็เสียงแห่งความตื่นเต้นให้ได้ยินอยู่เป็นระยะแต่นอกเหนือจาก moment ชวนฟินของภาพยนตร์แล้วนะครับ Spider-Man No Way Home ก็ยังมีอีกหลายส่วนที่น่าพูดถึงด้วยเช่นเดียวกันครับ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยขรุขระพอสมควรนะครับกับการพยายามสอดประสานทุกองค์ประกอบของเรื่องเข้าด้วยกันแต่กลับกลายเป็นว่า Spider-Man No Way Home นั้นเลือกจะให้เวลากับช่วงการปูเรื่องเยอะเกินไปนอกจากนี้ยังมีหลายอย่างในเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นักหลายคำตอบของภาพยนตร์ถูกตอบได้อย่างแบบกำปั้นทุบดินเกินไปครับนอกจากนี้การจะรับชม Spider-Man No Way Home ให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะต้องเคยรับชม Spider-Man เวอร์ชันก่อนหน้านี้มาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นไตรภาค Spider-Man ของ Sam Raimi และ The Amazing Spider-Man อีก 2 ภาคเนื่องจากเหล่าตัวละครวายร้ายจากมิติคู่ขนานที่ปรากฏตัวขึ้นในเรื่องนะครับไม่ได้มาเป็นเพียงแค่ตัวละครที่มาสร้างปัญหาให้กับปีเตอร์พาร์เกอร์เพียงเท่านั้นแต่พวกเขาเนี่ยกลับมาพร้อมกับเรื่องราวและก็ปมปัญหาส่วนตัวที่ผู้ชมจำเป็นต้องเข้าใจครับเพื่อจะเข้าถึงความสนุกที่ตัวหนังมอบให้ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของ Spider-Man No Way Home ก็คือประเด็นความ Coming of Age หรือว่าการเติบโตก้าวข้ามผ่านวัยนั่นเองครับ ในภาคนี้เนี่ยปีเตอร์พาร์เกอร์ถูกสำรวจตัวตนลึกขึ้นกว่า 2 ภาคก่อนหน้านี้ ทุกเรื่องราวที่โคจรอยู่รอบตัวละคร มันทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวของปีเตอร์พาร์เกอร์มากขึ้นครับ เขาได้เรียนรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของการสวมเครื่องแบบไอ้แมงมุม จากที่เคยมีที่ปรึกษาคอยควบคุมดูแลและก็แก้ปัญหาทุกอย่างให้นะครับ คราวนี้สไปเดอร์แมนมีเหตุให้ต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น พร้อมกับถูกท้าทายความเชื่อและก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนสาวอย่าง MJ เพื่อนสนิทอย่างเน็ตและก็ป้าเมย์อันเป็นที่รักของเขา นอกจากนี้นะครับตัวหนังเนี่ยยังผลักตัวละครให้ไปยืนอยู่บนปากเหวแห่งความหายนะ เพื่อให้ปีเตอร์พาร์เกอร์ได้เรียนรู้ครับว่า ความบริสุทธิ์ใจของเขา มันสามารถแลกมากับผลลัพธ์ที่แสนเจ็บปวดได้ และเหตุการณ์เหล่านี้เองครับที่เป็นตัวกำหนดครับว่าปีเตอร์พาร์เกอร์อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อทุกคน หรือว่าอยากเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อตัวเองกันแน่ แม้จะมีวายร้ายจากต่างมิติถึง 5 คนนะครับ แต่ Spider-Man No Way Home กลับไม่ได้มีฉากแอคชั่นมากมายนะครับ แต่ทุกฉากการต่อสู้เนี่ยมันกลับเต็มไปด้วยความแปลกใหม่นะครับ กับการได้เห็นปีเตอร์พาร์เกอร์เวอร์ชันของ Tom Holland ต้องมาประมือกับวายร้ายจากสไปเดอร์แมนรุ่นก่อนหน้าเขา เพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับเรื่องราว ด้วยเทคนิคพิเศษและก็งานสร้างที่ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเนรมิตมิติกระจก หรือว่า Mirror Dimension ของ Doctor Strange ก็สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยตื่นตะลึงกับงานภาพได้อีกครั้งนะครับ และการต่อสู้ศึกใหญ่ครั้งสุดท้ายของ Spider-Man กับวายร้ายทุกคน ก็ดูยิ่งใหญ่ดูสนุกและก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Spider-Man No Way Home สามารถมอบสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างการพัฒนาตัวละครหลักอย่างปีเตอร์พาร์เกอร์และการสานต่อเรื่องราวของ Spider-Man ในจักรวาล MCU ให้เติบโตขึ้นไปในทิศทางที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ สุดท้ายนี้นะครับ Marvel ทำสำเร็จครับกับการพยายามจะสร้าง Spider-Man ให้กลายเป็นตัวละครหลักคนใหม่ของจักรวาลของพวกเขา เพราะว่าทันทีที่ภาพยนตร์จบลงนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ผู้ชมทุกท่านจะต้องหลงรักปีเตอร์ปาร์เกอร์ฉบับนี้มากขึ้น และก็พร้อมจะเอาใจช่วยเขาไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ตามครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ มนุษย์ทุกคนย่อมมีด้านที่เปราะบางซ่อนอยู่เสมอ หลังจากที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยถูกมิสเทริโอเปิดเผยตัวตนว่าเขาคือสไปเดอร์แมนนะครับ การถูกกระชากหน้ากากครั้งนี้ทำให้ปีเตอร์เนี่ยตกเป็นเป้าสายตาของสังคมในทันที แม้จะเคยกอบกู้โลกด้วยการต่อสู้กับธานอส แต่การทำลายความหวังของผู้คนด้วยการสังหารมิสเทริโอก็ทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆ จนทุกอย่างเนี่ยเริ่มกระทบกับคนใกล้ตัวเขามากขึ้น ทั้งเพื่อนสนิทอย่างเน็ต คนรักอย่าง MJ และก็ป้าเมย์ผู้อบอ้อมอารี ปีเตอร์ปาร์เกอร์จึงสร้างโอกาสครั้งที่ 2 ให้กับตัวเองครับโดยการติดต่อไปหาดร.สเตรนจ์เพื่อขอให้เขาลบความทรงจำของคนทั้งโลกครับว่าเด็กหนุ่มนามว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนแต่แน่นอนครับว่าทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอเมื่อเวทมนต์ของดร.สเตรนจ์เกิดความผิดพลาดจนทำให้เหล่าวายร้ายจากมิติคู่ขนานของสไปเดอร์แมนหลุดเข้ามาจนทำให้โอกาสครั้งที่ 2 ของปีเตอร์นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่วุ่นวายกว่าเดิมแต่ถึงกระนั้นครับจุดเริ่มต้นของทุกการตัดสินใจของปีเตอร์ปาร์เกอร์เริ่มต้นขึ้นจากการยื่นมือเข้าช่วยเหลือผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจครับเขาอยากจะให้แฟนสาวอย่าง MJ และก็เนทเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่พวกเขาใฝ่ฝันอย่าให้ป้าเมย์ไม่ต้องแบกรับความกดดันจากสังคมนะครับว่าไม่สามารถดูแลหลานของเธอได้ดีเพียงพอซึ่งทั้งหมดนั้นเองครับทำให้ปีเตอร์เป็นคนที่แข็งแกร่งในสายตาของทุกคนแต่จริงๆแล้วทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ตาเราเห็นเสมอไปครับ ทุกสถานการณ์ที่ผ่านมาของ Spider-Man นั้นเต็มไปด้วยความน่าเหลือเชื่อครับไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในจักรวาล MCU ในศึกครั้งสำคัญระหว่างกัปตันอเมริกาและก็ไอรอนแมน รวมถึงการต่อสู้กับวายร้ายของตัวเองอย่างวอลเจอร์ มิสเทริโอหรือกระทั่งธานอสและเมื่อรวมกับการที่เขาต้องต่อกรกับวายร้ายต่างมิติอีกตั้ง 5 คนนะครับทุกเหตุการณ์ที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ต้องเผชิญนั้นทำให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยลืมไปเลยนะครับว่าเขายังเป็นเด็กที่มีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นและแน่นอนครับว่าเขาเองก็ต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นเดียวกัน ในชีวิตจริงของเราเองก็เช่นกันนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าผู้ฟังทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยพบเจอกับคนใกล้ตัวที่ดูเป็นคนแข็งแกร่งเป็นผู้นำและก็สามารถเอาตัวรอดจากทุกสถานการณ์มีการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือดูจะเป็นคนที่จัดการกับปัญหาได้อย่างง่ายดายนะครับแต่มนุษย์ทุกคนย่อมมีด้านที่เปราะบางของตัวเองครับและการอ่อนแอในบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยแม้แต่น้อยการหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือความห่วงใยให้แก่กันนั้นเป็นเรื่องที่ดีและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงบวกได้นะครับในขณะเดียวกันครับการร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายเลยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าบางครั้งคนที่ดูแข็งแกร่งที่สุดก็อาจจะเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับบทหนังมาพร้อมกับไอเดียที่ทะเยอทะยานมากๆนะครับแต่ต้องว่ากันตามตรงครับว่าหนังยังมีอีกหลายจุดที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับบางฉากของเรื่องเกิดขึ้นด้วยความกำปั้นทุบดินเกินไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับแก่นของภาพยนตร์ที่ว่าด้วยการเติบโตของปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นมันยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่9คะแนนเลยครับงาน production ของหนังนั้นเรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบจริงๆครับโดยเฉพาะกับงานด้านภาพและก็งานเทคนิคพิเศษเนี่ยชวนตื่นตะลึงมากๆมาต่อกันที่ส่วนของนักแสดงนะครับผมให้ไว้ที่8คะแนนครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า Tom Holland เนี่ยจะสามารถมอบการแสดงที่น่าจดจำจากบทสไปเดอร์แมนได้จริงๆนะครับ จากการแสดงที่ดูล้นๆดูเกินๆในภาพยนตร์ภาคก่อนๆนะครับถูกปรับเรื่องราวให้เติบโตขึ้นตามวัยทำให้ Tom Holland เนี่ยได้มีโอกาสในการปล่อยของได้มากขึ้นอย่างน่าชื่นชมมากๆครับขณะที่นักแสดงท่านอื่นๆนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับบอกกันตามตรงนะครับว่าใจผมเนี่ยอยากจะพูดถึงประเด็นของหนังแบบตรงๆมากๆเลยนะครับแต่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไม่สปอยเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งประเด็นของหนังจริงๆเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผ่านการนำเสนอการเติบโตของตัวละครอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์ซึ่งการเติบโตครั้งนี้มันเป็นตัวกำหนดเลยนะครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะมีตัวตนอย่างไรในอนาคต ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับเรียนกันตามตรงนะครับว่าทุกโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์ของหนังเนี่ยมันก็ทำให้ผมตื่นเต้นได้เหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับแต่ความรู้สึกจริงๆของผมนอกเหนือจากความเซอร์ไพรส์เนี่ยผมกลับไม่ได้รู้สึกสนุกกับมันจนนั่งไม่ติดลุ้นตามจนจิกเบาะหรือรู้สึกว่ามันโคตรมันโคตรดีอะไรแบบนั้นเท่าไหร่ครับหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยผมเองยังรู้สึกว่าผมหาเหตุผลที่เหมาะสมให้กับมันไม่ได้แถมการดำเนินเรื่องในช่วงต้นเนี่ยก็ช้าเกินความจำเป็นไปหน่อยสำหรับผมนะครับดังนั้นคะแนนความสนุกของผมจึงอยู่ที่7คะแนนครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.6 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเป็นภาพยนตร์ที่หลายต่อหลายคนเนี่ยรอคอยมากๆใครที่มีโอกาสหรือว่าหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับรีบตีตั๋วไปดูก่อนที่จะโดนสปอยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมถึงสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน EP หน้านั้น Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรหรือจะหยิบหนังเรื่องไหนมารีวิวนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ